กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลาย ๆ คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการได้จับเงินล้านคงจะเป็นอะไรที่เราต้องมีบุญ
อืม อืม
นะ
มันต้องยากมากๆอืม
ใช่แต่นี่หนังสือเล่มนี้จะทำให้การสร้างเงินล้านง่ายขึ้น กับเล่มที่มีชื่อว่าสร้างล้านแรกต้องแหกกฎ
ค่ะ
เราเคยเอาหนังสือเล่มนี้มาโปรโมทแล้วครั้งหนึ่งนะคะจาก
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ ผู้เขียนมาเอง
มาเอง
นะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับค่ะ
ดีมาก
คุณภาววิทย์กลิ่นประทุมนะคะ นักลงทุนและที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ซึ่งเป็นเจ้าของผลงาน Thailand Blog Awards Business Blog ปี 2011-2012 แล้วก็นักเขียนอีกท่านหนึ่งนะคะ ดรพงษ์ระพีบูรณสมภพหรือว่าดรต้อง The Filters นะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน People Solution แล้วก็ยังเป็นเจ้าของผลงานหนังสืออันดับหนึ่ง Bestseller ว่าด้วยเงินงานบ้านเวลาและความรักสวัสดีทั้ง
อืม
สวัสดี
สองท่าน
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
นี่ผมชอบชื่อเขามากเลยนะ
ะ
ล้านแรกต้องแหกกฎ
แหกก็แหก
แหกกฎ
นะครับ
ใช่ค่ะโอ้เน้นคำว่าแหกแล้วก่อน
แต่จิ๊บชอบนะจิ๊บเคยได้ดูหนังสือคร่าวๆแล้วแต่ละอย่างที่เขียนมันเป็นแบบเชิงจิตวิทยาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เล็กๆเนาะ
ที่สำคัญเนี่ยนะ คุณภาววิทย์เนี่ยเป็นเจ้าของตำแหน่ง The Most Inspiring Guy ของนิตยสารคลีโอปี 2014 เป็นผู้ชายที่สร้างแรงบันดาลใจ
หนุ่มในฝันหนุ่มในฝัน
ใช่แล
เออ้
ว
นี่เขาควบหลายตำแหน่งมากเลยนะคะน่าจะเห่นื่อย
ใช หลายมงกุฎมาก แต่ไม่ถึง
เออ
ไม่ใช่นางงามไม่ใช่
18
นี่อ่ะ
นางงาม 18ที่คบไม่ได้อะครับ
โอเค ถามทั้งสองท่านดีกว่าค่ะว่าการที่มาเขียนหนังสือเล่มนี้ร่วมกันเพราะอะไรคะ
ก็ผมว่ามันคนละด้านนะใช่ไหมพี่ต้องนะ
อ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
ครับคือ อย่างผมก็จะเน้นไปทางด้านการสร้างเงินของพี่ต้องจะเน้นไปเรื่องของการสร้างศักยภาพ
ฮะครับ
อืม
ทัศนคติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อค่ะแล้วในด้านของการสร้างเงิน
อืม
คุณภาววิทย์คิดว่าอะไรคือกุญแจสำคัญในการจะไปถึงล้านแรก
จริงเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษมันมีอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
risk taker and idol making
อ๋อ ค่ะ
risk taker มันเป็นว่าคนปัจจุบันนี้คุณจะสำเร็จได้คุณต้อง take risk
ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งเนาะ
ต้องกล้าเสี่ยง
ถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
idol คือหมายความว่าไงหมายว่าสังเกตไหมว่าจริงๆทุกอาชีพอะรวยได้หมดเลย
อืม
เงินล้านอะสร้างได้หมด
ค่ะ
แต่คนที่เป็นเงินล้านของแต่ละอาชีพเนี่ยมันคือไอดอลของอาชีพนั้น
อืม
ถูก
มันคือผู้นำแล้วถามว่าทำยังไงก็เล่มนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
อื
นี่พี่ปอนปก
ม
จ้ะ
หลังเขาเขียนว่าเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองการทำงานและการลงทุนของคุณด้วยหนังสือเล่มนี้ทุกคนเริ่มได้แม้ยังมีสถานะเป็นลูกจ้างโดยไม่ต้องเสี่ยงลาออกมาทำตามฝันแล้วลุ้นว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แล้วคุณจะเห็นว่าไม่ว่าใครก็มีโอกาสรวยได้จริง
อ้าวนี่เป็นเรื่องของทัศนคติถามดรต้องดีกว่า
อืม
ๆอืม
ค่ะว่า
ใช่
ครับ
สำคัญแค่ไหน
โอ้สำคัญมากเพราะว่าตอนที่คุยกับคุณแพท ที่ทำหนังสือด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราต่อยอดความคิดกันก่อน เรามาจากสองด้าน
อืม
นี่มาจากการแกะด้านเงิน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ด้านคน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็เลยออกเป็นหนังสือเล่มนี้ จริงๆหนังสือเล่มนี้ชื่อบอกว่าสร้างล้านแรกก็จริง
อืม
แต่จริงๆคือ new market การสร้างการตลาดจาก
ค่ะ
inner ตัวเราเอง
อืม
คือแต่ก่อนเราจะมอง
อืม
4P ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มองตลาดก่อนมอง
อ่า
อ่า
กระแสมองเทรนด์
ค่ะ
เราก็พยายามจับกระแส แต่จริงๆอ่ะคนที่ไปได้ไกลอ่ะคือคนที่ รู้ inner ตัวเองก่อน
อืม
แล้วสร้างตลาดขึ้นมาเอง
อืม
อืม
อันนี้มันคือ new market model
อ๋อ
คือสร้างมาจากตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือ
ใช่
เออ
เอาเราเป็นจุดขาย
ใช่
คือยังไม่
เลยอย่างงี้
ใช่ใช่
ต้องไปดูตลาดดูสินค้าดู
เพราะว่า
price ดู location ดูตัวเองก่อน
เพราะ ดูตัวเองเพราะเดี๋ยวนี้เราสู้คนอื่นไม่ได้ในแง่คนที่เขาทำมานาน
อืม ค่ะ
อืมจริง
พวก old school หรือที่เขา
อืมอืม
มีฐานการเงิน
ค่ะ
มีฐานนะว่า
อืม
อืม
ง่ายๆ
อืม
อืม
นะ
อืม
จริง
ฮะอย่างคนสตาร์ทอัพมันไม่มีฐานแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันมีฐาน inner ซึ่งมันลอกเลียนแบบไม่ได้
อืม อ่า
อืมอืม
เออ
แล้วเล่มนี้จะบอกเลยว่าต้องสร้าง inner ตรงนั้นยังไง
บ อกให้ไม่รกนะฮะบอกเป็นการแหกกฎไปเรื่อยๆๆๆใช่ใช่
ข้อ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 
อืม
อ๋อคือไม่ต้องอ่านจนปวดหัว
บอกง่ายๆอ่านง่ายๆไม่ใช่งานวิชาการ
อ๋อ
บอกเป็นข้อๆง่ายๆเลย
ค่ะคือบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าการที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เงินเยอะๆเนี่ย
อืม
<coughs> เป็นเรื่องของบาปบุญ โอ้ยคุณนั่นก็มีบุญเกิดมามีบุญ
โอ้ เขาทำบุญมาเยอะชาติที่แล
นี่ต้องปรับทัศนค้ติยังไงคะให้มีความรู้สึกว่าสร้างได้
ว
จริงๆคนเราจะไปดูลายมือเมื่อหมดหนทาง
อืม
อืม
แต่คนเราเมื่อรู้ว่าตัวเองมีหนทางมันจะดูฝีมือ
อ้
อืม
อย่างนี้โอ้โห
า ยผมไปอีก
โดน
เฮ้ย
กริบบ่าพูดเลย
เออเออเออ
โอ
ครับ
ฝีมือ
้ ฝีมือไง
ทุกคนมีฝีมือแต่เราไม่รู้
นะ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องหาให้เจอ
ก็แค่ต้องสร้างฝีมือในตัวเราหาดูว่าเรามีฝีมือด้านไหนแล้วก็ปั้นมันออกมาให้มันออกมาเป็นแบบ
ฮะ ฮะ
ที่เราต้องการใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะแล้วในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีกฎอะไรที่เป็นกฎเก่าๆที่เราต้องแหกอยากให้แบบยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งเป็นน้ำจิ้มได้ไหมคะ
อืม
คุณแพท
จริงๆผมว่าเรื่องสำคัญปัจจุบันเนี้ย
อืม
เงินเดี๋ยวนี้ไม่ได้หายากถูกไหมเพราะพวกเราเนี่ยหาเงินได้ง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือประเด็นคือเราเข้าใจหลักปัจจุบันหรือเปล่าว่าเราต้อง
อืม
คือถ้าเราทำเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่มีทางที่ประสบความสำเร็จไงเราทำอยู่ในกรอบมันก็ทำงานประจำทำอะไรไปเรื่อยๆแต่ประเด็นคือจริงๆอ่ะงานที่ทำเงินจริงคืองานที่สนุก
อ่ะ อ่ะ
อืม
มันต้องเปลี่ยนงานอดิเรกเนี่ยเป็นงานประจำเ
อ้าว
อ๋อ
พราะปัจจุบันเราออกแบบงานได้ถูกไหม
ค่ะ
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 คือคนรุ่นใหม่ออกแบบงานได้และตรง
อืม
อืม
เนี้ยถ้าคุณเปลี่ยนงานอดิเรกคุณเป็นงานประจำได้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยงานคุณจะทำได้ดี
อ๋อถูกคือถ้าเราชอบปุ๊บเรามีความสุข
อืม
และเดี๋ยวเงินมา
อ่า
เงินจะมา
อ่า
แต่คนรุ่นใหม่
เออ
ใช่ใช่
ชอบตั้งเป็นเงินก่อนซึ่งพอตั้ง
อ่า
ซึ่ง
เป็นเงินปั๊บมัน
ไม่หนุก
มันไปผิดทาง
อืม
ไม่มีภาพมันไม่ชัดไง
ก็เลยมานั่งแกะคุณแพทว่าคน Gen Y ลงมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่า low challenge คือเขาอยากได้อะไรไวๆ
ค่ะ
อ่า
อ่า
ทีนี้การอยากได้อะไรไวๆเนี่ยและการพยายาม make money หรือหาเงินเนี่ยมันไปผิดทาง
อืม
ครับ
อืม
อืม
มันต้องหาตัวเองให้เจอก่อน
อืม
ค่ะ
บางคนบอกว่าทำงานบริษัทมาตลอดชีวิตเลยเงินเดือนอยู่แค่ประมาณ
อืม อืม
ขึ้นอย่างมากปีหนึ่งขึ้น500บางทีเดือนละ500 ไม่มี
อืม ค่ะ
อืม
ทางที่จะเก็บเงินได้ขนาดเป็นล้านอยู่แล้วอันนี้
ใช่ ใช่
อืม
แบบ มีทริคอะไรที่จะแนะนำเขาบ้างไหมคะ
ก็จริงๆถามว่าคนที่ทำงานแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับงานสำเร็จรูปอะ
อืม
มันเราไม่สามารถไปเรียกร้องอะไรได้ไงมันเหมือนของโหลอะ
ไปตาม career path
ถูกไหม แต่ถ้าเราเป็นของพิเศษเนี่ยเราเป็นของพิเศษคือเรามีความแตกต่างเนี่ยอันเนี้ยมันเรียกร้องเงินได้เพิ่มขึ้นแล้วใครๆก็อยากได้เรา
หาความพิเศษตรงนั้น
คือตรงเนี้ยมันคือการหาว่าความพิเศษในตัวเราคืออะไร
คือ
แล้วเราแสดงออกมาชัดหรือเปล่า
ใช่
นะครับ
คือหนังสือเนี่ยจะพูดว่าบางทีเราติดกับคำว่าอาชีพ มันเป็นความคิดคนรุ่น Gen X ขึ้นไป
ค่ะ
พอเรามองคำว่าอาชีพปุ๊บเนี่ย
อืม
คำว่าอาชีพเนี่ยมันเป็นกับดัก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแม้แต่อาชีพนักแสดง
เป็นกรอบ
มันเป็นกรอบ
อืม
คราวนี้บางทีมันไปขวางความสามารถจริงข้างใน
อ่า
เพราะว่า career path เนี่ยคือบริษัทเขากำหนดให้ใช่ไหมเราก็พยายามเดินไปดุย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 
ค่ะ อ่า
แต่บางที CEO เขามองไม่เห็นนะ
ค่ะ
บางทีเราเก่งบางอย่างจริง แต่บริษัทเขาไม่ได้มีตรงนั้นให้เป็นเวที
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราออกมาทำอะไรข้างนอกเนี่ยเราไปได้ไกลกว่าแล้วบริษัทกลับมาง้อเราอีกทีด้วยค่าตัวที่แพงกว่า
เข้าใจละ
อันนี้
ในหนัง
อันนี้คือจริงๆ แล้วเป็นเหมือนกับการสอนการใช้ชีวิตสอนการทำงานของสำหรับ Gen Y โดยเฉพาะ เอาง่ายๆถูกไหมคะ
เรา ให้ Gen X ปรับด้วยฮะ
Gen X
เพราะว่าคุณแพทเรียกว่า lost generation นะ
เพราะว่า Gen X กับ Gen Y ตอนเนี้ย
ถ้า Gen X ที่ไม่ปรับเป็น lost generation
พูดเลยว่าตอนนี้มีปัญหากันเยอะมาก อย่างเช่นหลายที่อย่างเพื่อนจิ๊บอย่างเงี้ยพอเริ่มกลับไปทำงานกับ Gen X อย่างที่บ้านอย่างเงี้ยกลับไปทำกับบริษัทที่บ้านก็จะเริ่มมีปัญหา
อืม
เพราะว่าลักษณะการทำงานของคน Gen X กับ Gen Y มันต่างกัน การคิดของคน Gen Y ก็ต่างกัน
คือ
ไกลมาก
คือบริษัทใหญ่ ๆ สมัยนี้เนี่ยถึงขั้นจะต้องมีแบบโปรแกรมที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ blend ทั้งสองรุ่นเข้าด้วยกัน
ให้เข้ากัน
ใช่ไหมเมื่อคุณผู้ชมอาจจะฟัง
Gen อื่นอีก
สงสัยอะไรคือ Gen X Gen Y Gen Y ก็เอาเป็นว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ยังไม่หมายเท่าไหร่แต่ Gen Y Gen X เรารู้แล้วแต่ Gen Y เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะอุปนิสัย
ง่ายๆนะ
อืม
Gen Y คือ Y อ่ะ
เออ
คือคนสมัยนี้สังเกตไหมว่าเขาจะทำได้ดีต่อเมื่อเขารู้ว่าเขาทำไปทำไม
เพื่ออะไร
ทำเพื่อ
พอไปยุค
ชอบพวกเราจะชอบใช้คำนี้
ข้อมูลข่าวสารมันเยอะมาก
ค่ะ
คราวนี้พอคนเราบอกให้เราทำอย่างนี้เราถามเอาทำทำไม
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเรายังไง
อ่า
เพราะเราอยู่ในยุค information overload เรารู้ข้อมูลเยอะไปหมด
อืม
แล้วเราก็อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้เนี่ยทำทำไมใช่ไหมแต่คนรุ่นเก่าเขาแค่คุณขยันคุณมีวินัยคุณทำไปเหอะเดี๋ยวคุณรวย
เออ
สิ่งที่หนูชอบอย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เมื่อสักครู่นี้หนูเปิดขึ้นมา มันคือผู้หญิงขายสวยแต่ผู้ชายขายเซ็กนั่นหมายความว่าธุรกิจกับ people มันมีความสำคัญและเชื่อมโยงกันมาก เมื่อคุณรู้ว่าคนต้องการอะไร มันถึงจะสร้างธุรกิจได้
ยังไงยังไงผู้หญิงขายสวยผู้ชายขายเซ็ก
นั่นน่ะสิ
อันนี้ต้องคุณแพทละ
เชิญคุณแพท
คือการตอบโจทย์คนนะครับคือถามว่าเราต้องรู้
ค่ะ
inner ก่อนว่าผู้ชายเนี่ยเขาซื้ออะไร
อืม
ผู้หญิงเขาซื้ออะไรนะครับถ้าเรารู้ปั๊บเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จเร็วๆเนี่ยสังเกตไหมเขาตอบโจทย์ตรงเลย
ค่ะ
คือเขาเข้าใจว่าเพราะเงินเนี่ยมันคือการคุณเข้าใจคนน่ะ
อืม
ลูกค้าคือคนไง ถ้าคุณอยากรวยคุณเอาใจคนได้เนี่ยคราวนี้คุณรวยแล้ว
หมายถึงว่าผู้หญิงจะชอบของสวยงาม แต่ถ้าผู้ชายจะชอบของที่เกี่ยวกับเซ็กส์
Sex appeal
ที่มันเป็นอะไรดึง
คุณดูรถ
ตรงเลย
คุณดูรถ
ตรงเลย
pop-up ผมนี่ขายดีเลยนะเนี่ย เกี่ยวกับเซ็กส์ล้วน
เห็นไหม
เห็นไหม
เออ
ก็คือแค่เข้าใจคนเฉยๆ
คุณดูบล็อกเกอร์เหมือนกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกเกอร์เกี่ยวกับความงาม
แต่งหน้า
ทำยูทูบสอนแต่งหน้านั่นน่ะ ดังเร็ว
ดังเร็วจริงหรือว่าผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงที่ขายดีที่สุดคือยาลดน้ำหนัก
ใช่ ใช่
วิตามินทำให้ขาวอย่างเงี้ย
เร็วมาก
คือรวยเลย
นั่นคือการเข้าใจคนและเข้าใจธุรกิจไปพร้อม ๆ กัน
เดี๋ยวนะขอย้อนกลับมานิดนึงถามดรนิดนึงได้ไหมครับว่าแบบจริงๆแล้วบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือข้างใน
ยังไง
inner ของตัวเองว่าต้องการอะไรอะไรเงี้ยแต่เด็กบางคนน่ะที่อาจจะดูอยู่เงี้ยเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องไปในทางไหน
step หนึ่ง
หาตัวเองไม่เจออย่างเงี้ยครับมีวิธีแนะนำไหมครับว่าจะหาได้เร็วขึ้น
ค่ะ
หาตัวเองเจอได้เร็วขึ้น
คือเดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยมันไม่เหมือนเมืองนอก เมืองนอกก็จะมีแนะแนว
ครับ
มี test มีอะไรพวกนี้ที่ทำให้เรารู้จริงๆว่าจุดแข็งเราคืออะไร แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดแข็งเราเนี่ยฮะง่าย ๆ เลยคือสิ่งที่เวลาเราทำแล้วเนี่ยคนอื่นอยากให้เราทำอีก มันมีตลาดว่าง่ายๆมันมีตลาด
ร้องเพลง
ลองอีกลองอีก
คนอยากเห็นเราทำอีก คนอยากเห็นเราจัดอีกมีอีก
จัดอีก
ทำอีก
ทำอีก
จัดอีก
จัดอีกจัดอีก
เข้าใจแล้วได้เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้
คนละจัดนะหนูว่าเข้าใจแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายๆง่ายที่สุด
คือมันไม่ใช่เราชอบคำตอบ เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ใช่ต้องเป็นสิ่งที่เราชอบ แต่เราจะต้องบอกต้องเป็นคนอื่นที่อยากให้เราทำอีกด้วยนะ
ต้องมีตลาดด้วย
เหมือนหนูชอบ
ต้องมีคนต้องการต้องมีคนต้องการ
ให้พี่ปอนแบบว่า ทำเสียงอะไรที่แบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดขาย
ขายที่ขายอยู่
ต้องปูต้องปู
จริงๆ
ต้องปูครับ
โอเคขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆ อยากจะให้ท้ายที่สุดฝากหนังสือเล่มนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ก็
ทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับอยากฝากหนังสือเล่มนี้เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ง่าย
ค่ะ
ไม่รก
ค่ะ
นะฮะมีกฎเป็นข้อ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 และอ่านเนี่ยมันเป็นการตั้งคำถาม
ค่ะ
คือหนังสือมันควรทำหน้าที่ตั้งคำถาม เพราะว่านักอ่านแต่ละคนเนี่ยรู้พอสมควรอยู่แล้ว
ค่ะ
บางเรื่องรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ
แต่ต้องการคำถามดีๆเขาเรียกว่า reflection เมื่อได้คำถามดีเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีวางแผน
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ตั้งคำถามเยอะมาก และชี้ทางง่ายๆ และทำให้เอาไปทำได้จริงครับครับ
ด็อกเตอร์เสียงหล่อเหลือเกิน
เสียงหล่อมาก
ฟังแล้วแบบ
เดี๋ยวคิดจะขายเสียงนะคิดจะขายเสียง
คะเอาอีก
จัดอีกจัดอีกจัดอีก
เกลียด
จัดอีก
คุณผู้ชมนี่คุณสา มารถจะเป็นเจ้าของหนังสือล้านแรกแหกกฎได้นะคะ เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาใน Facebook ของเราสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะว่าแผนในการสร้างเงินล้านของคุณคืออะไร
ค่ะ
จงอธิบายมาโดยสังเข
<laughs> นี่ข้อสอบหรือเปล่า
ป ใครอธิบายดีนะคะ5ท่านรับไปเลยค่ะหนังสือสร้างล้านแรกต้องแหกกฎนะคะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะดรต้องแล้วก็คุณภาววิทย์นะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรจ้าด้วยนะคะมาเมามอยกับเราวันนี้ขอบคุณ
ครับ จ้า จัดไปคร
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครั้งหัน้าต้องมา
บ
ะ
จัดอีกนะคะ
จัดไปครับ
จัดอีกจัดอี
พี่ชอบอยู่แล้วจัดหนักเนี่ย
กเราชอบ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพาไปทานอะไรอร่อยๆกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรบินสันใส่สีสันใหม่ให้ชีวิต โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์